เสี้ยวหนึ่งของความคิดนะครับผมที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเสียเงินซื้อไอ้สิ่งนี้ของ Apple ไปทำไมกันวะเออสิ่งนั้นก็คือนี่ครับหัวชาร์จ Apple ครับก็บอกเข้าใจนะฮะด้วยความที่ว่าโลโก้ Apple มันอาจจะสร้างมูลค่าต่างๆ ขึ้นมาทำให้ของเนี่ยมันมีมูลค่าสูงขึ้น แต่เมื่อก่อนมันก็ดีแหละนะด้วยความที่มันมีหัวชาร์จมาให้โอ้นั้นโอเคเลยนะครับมาในกรงในกล่องเลย แต่ตรงนี้มันต้องซื้อแยกซื้อเอง และด้วยความหัวชาร์จ Apple แน่นอนครับ ใครเห็นราคาเต็มๆน้องเขาเนาะเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะ และได้ความเร็วในการชาร์จคือ ยี่สิบ วัตต์อ่ะและ ยี่สิบ วัตต์ในตอนนี้นะครับ iPhone เองเนี่ยยังรับไฟที่สูงสุดถึง สามสิบ วัตต์เลยแต่อะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์ตรงนี้คือ เจ็ดร้อย กว่าบาท และตัว สามสิบ วัตต์เท่าไหร่พันกว่าบาทไอ้ว่ารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่น่าจะเสียเงินให้กับสิ่งสิ่งนี้เท่าไหร่ในยุคนี้แล้วนะครับ เพราะว่าในฝั่งของ Third Party ของแบรนด์หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นตัวนี้ฮะ Cuktech อย่างเงี้ยสามสิบ วัตต์ก็ถึง สามร้อย ใช้งานได้ใกล้เคียงกันเลย มาตรฐานมาตรฐานการชาร์จความปลอดภัยต่างๆ มีใกล้เคียงกันรวมไปถึงแม้กระทั่งตัวของ Ugreen ที่ชาร์จเร็วชาร์จไวกว่า หัวชาร์จเยอะกว่ามาตรฐานความปลอดภัยต่างๆ ตัวกงตัวแก๊สก็ได้เหมือนกันเลย ในราคาที่ หกร้อย กว่าบาท ถือว่าถูกกว่าหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ของ Apple อีกนะคือเราคิดว่า Apple กับ Apple เนี่ยนะฮะด้วยความที่ราคาพวกนี้มันน่าจะเข้าถึงคนได้ง่ายด้วยกับมาตรฐานที่น่าตอนนี้มันใกล้เคียงกันหมดแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าใครตามหาหัวชาร์จที่มันไม่แพงไม่แรงเวอร์จนเกินไปเนี่ยในฝั่ง Cuktech ในฝั่งของ Ugreen ตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะลิงก์ราคาในตะกร้าตี๋รีวิวนะครับทั้ง สอง ตัวเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหราคาถูกมากนะฮะกดไปซื้อได้ใช้งานต่างๆกับ iPhone iPad ต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้นะฮะกดไปได้เลยครับของแท้แน่นอน